ตอนนี้ไม่รู้ว่านะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะประคองความเป็นมืออาชีพเนี่ยไหวหรือเปล่านะครับ พรีเมียร์ลีกก็ต้องเตะนะครับ เอฟ เอ ครับ ยูโรป้า
ครับ
โดยเฉพาะตอนเนี้ยสถานการณ์คือว่าถ้าเกิดจะไปวัดแบบกึ๋นต่อกึ๋นแล้วก็ความสามารถต่อความสามารถของผู้เตะเนี่ย ความสามารถผู้เตะไม่แพ้แมนซิตี้นะครับ แต่โค้ชและ charisma ของโค้ชก็คือการควบคุมทีม และก็ฟอร์มการเล่นเนี่ย แมนยูยังเป็นต่ออยู่นะครับ และอันเนี้ยส่งผลให้เห็นถึงถ้วยต่างๆที่แมนยูจะต้องเอาเอาเขาเรียกว่าเอาเท้าดันน่ะนะครับ ถ้วยอื่นๆที่เป็นถ้วยเล็กกว่านะ อย่างยูโรป้า เอฟ เอ ครับ จะดันได้ไหม จะทำได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าการเตะมันมีความละเอียดมากนะครับ มีหลายคู่ มีหลายฤดู มันมีหลายถ้วยมากๆเลย หลายถ้วยรางวัล หลายการแข่งขัน แต่วันนี้เราต้องมาดูว่า แมนยูนะครับ จะไปต่อถ้วยเล็กๆได้ไหม ถ้าถ้วยใหญ่ไม่ได้ โค้ชเตี้ยว่าไง
ตอนนี้คือแมนยูนะครับต้องมาลุ้นในหลายๆถ้วยนะครับ ตอนนี้คือทั้งพรีเมียร์ลีกที่เราคุยกันครับต้นพรีเมียร์ลีกยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วก็ฟุตบอล
อืม
เอฟ เอ ครับ
อืม
ตอนนี้แมนยูครับ เอาง่ายคือจะจะมุ่งหวังทั้งสามถ้วยเนี่ยผมว่าค่อนข้างลำบากพอสมควร
ลำบาก
เพราะว่าตอนนี้ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกเนี่ยถือว่าเหนื่อยในการตามหลังแมนซิตี้
ครับ
แล้วก็ฟุตบอลผมว่าตัวเนี้ยถ้วยที่แมนยูจะมีลุ้นที่สุดคือ เอฟ เอ ครับ
เอฟ เอ ครับ
เนื่องจากทีมใหญ่ๆตกกันเกือบหมดละ
ครับ
ครับผม แล้วก็ฟุตบอลถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกเนี่ยก็เป็นถ้วยหนักพอสมควรเพราะว่ามีทีมชั้นนำเยอะ
ครับ
อ่าตอนนี้แมนยูต้องไปเยือนริวโซซิดัด
ครับ
ทีมในสเปนที่มีความแข็งแกร่งพอสมควร
ครับ
แล้วตอนนี้คือแมนยูนะครับเป็นทีมที่เขาเรียกว่าฟอร์มครึ่งๆกลางๆลงไปลงมาแมตช์ที่แล้วชนะอ่าเขาเรียกว่าชนะยู
เออ เส- เสมอกับเอเวอร์ตัน
อ่าเสมอเอเวอร์ตันสามประตูประตูสามประตูต่อสาม
ใช่ แล้วก็ชนะกับ อ่า
ซัมตัน
อ่า ซาแธมตัน
เก้าเก้าประตูต่อศูนย์ตอนเนี้ย
เก้าประตูต่อศูนย์
แมนยูก็มาเสียสมาธิในอ่าลูกสุดท้ายคือตอนแรกนำก่อน สองศูนย์
ครับ
โดนยิงมาเป็น สองสองสาม
ถ้าเป็นเจ้าบ้านนี่ตายคาบ้านเลย
ตายคาบ้าน
เหมือนเหมือนกัน
ใช่ครับตอนนี้คือเราก็ต้องมาดูฟอร์มของยูอ่าแมนยูเนี่ยจะเป็นยังไงสามารถประคับประคองไปได้หรือไม่
ครับ
เรามาดูแมตช์ต่อไปของแมนยูคือฟุตบอล เอฟ เอ ครับเจอกับทีมเวสต์แฮมในกลางสัปดาห์ที่จะถึงนี้
ครับ
แล้วก็ วันอาทิตย์นะครับไปเจอกับสโมสรไปเยือนเวสต์บรอมวิช
ครับ
แล้วก็กลับมาในรอบกลางสัปดาห์เจอแมนยู แมนยูจะ อ่าเขาเรียกว่าอ่า
อืม
เจอกับเปิดบ้านเจอกับริวโซซิดัด
ริวโซเซดะเนาะ
นะครับนะผมว่าตอนนี้แมนยูถือว่าโปรแกรมหนักอึ้งพอสมควร
ครับ
เราไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดไปได้หรือไม่ ต้อง
ผมว่าอย่างน้อยฟัน เอฟ เอ ครับไปเลยจบเลย
เอฟ เอ ครับแมนยูน่าจะเป็นทีมที่เข้าชิง
ครับ
เข้าชิงอยู่แต่พรีเมียร์ลีกนะผมให้เวทยากละ
ยากมาก
แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์
เพราะพรีเมียร์ลีกมันเป็นเก็บแต้มอะเนาะมันเลย
อ่า เก็บแต้มแล้วก็ฟุตบอลยูโรป้าอีทีอีน่าจะสักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่แมนยูมีเข้าชิงแน่นอน
ยาก ครับ ครับ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นไปได้น่าจะช่วยๆกันประคับประคองทีมครับผม
ครับ ก็ต้องประคับประคองทีมกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าฟอร์มมันยังไง
ใช่ครับ
ครับ มีอะไรเสริมไหมครับ
อ่าผมอยากเสริมว่าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่ในแมตช์ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์อ่าฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกเนี่ยแมนยูจะไปเจอทีมอะไร
อืม ครับ
ครับผม แล้วก็ผมขอจะอยากจะเสริมอ่าแมนยูอีกอย่างหนึ่งคือ แมนยูเนี่ยชอบเสียสมาธิในเกมสุดท้ายในช่วง เวลาท้ายๆเกม
ครับ
สังเกตแล้วโดนโดนมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
ครับผม
ก็ ความใจร้อนนะวู่วามด้วย
ใช่ก็คือความใจร้อนคืออยากเขาเรียกว่ามีสมาธิที่อยากจะมุ่งมั่นประมาณนี้ครับ
ครับ และ มีคำถามสุดท้ายไหมครับ
คำถามสุดท้ายผมว่าตอนนี้ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะเล่นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเจอกับทีมอะไร
ครับ
ครับผม
ก็เสริมนะครับ สรุปมันมีทั้งหมดสามประเด็น หนึ่งคือแมนยูนะครับ ฟอร์มแกว่งนะ
ครับ
สองคือว่า จะเอาถ้วยไหน
ครับ
จะเอาการแข่งขันไหน
ครับ
ซึ่งช่องของเราสรุปว่า เอฟ เอ ครับเหมาะที่สุด
ครับ
เพราะมันตัดเชือกเลยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สามคือจะพัฒนาเกมอย่างไร ในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้าย สิบ นาทีสุดท้าย
ใช่ครับ
นะครับ ให้ประคับประคองฟอร์มของตัวเองไปได้ ซึ่งหัวข้อของเรานะครับ ในวันนี้ก็คือแมนยูเนี่ย นะ จะ สู้ไหวไหม จะเอายังไงต่อนะครับ กับการ แข่งขันที่มีตารางอัดแน่นนะครับ จะเน้นเป้าหมายอะไรนะครับ ฉะนั้น วันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ สุดท้ายกดกระดิ่งที่จะติดตามข่าวสาร เกี่ยวกับฟุตบอลก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ